คลิปนี้เป็นเรื่องราวของชายชาวสปปลาววัย ห้าสิบ ปีนะครับ เดินทางมาอยู่ในประเทศไทยด้วยการหลบหนีเข้าเมืองมาอยู่กับภรรยาที่เป็นคนไทย ฟังเรื่องเล่าของเขาแล้วก็จะเข้าใจ ดู ตรงนี้ก็ยังบ่ทันได้ตัดไหมเลยเนี่ยแปดมือแล้วมันควรจะตัดเลยเด้
ยัง ยัง
เจ้าใหญ่เขาตัดตอนได้ล่ะ
โอ้แล้วเขาจับปล่อยไปก่อนครับ ขอเงินแม่บ่ได้แล้วก็ตีแม่เพิ่น
เจ้าโดนโดนฟันดิเนี่ย
โดนฟัน
ฟันหัว มีมืออยู่มือนี่กับหัว
นี่
ตรงไหนอีกเห็นมีตามตัวมีบ่
นี่ พอดีผมกั้นไว้จังซี่
ตีมีได้ยังล่ะ
มีตัดอ้อยครับ
อืมมีตัวนะ
มีตะขอตัดอ้อย
เออ เพียงต้องเฮ็ดกันรุนแรงปานนั้นล่ะ
โอ้มันขังนะ
เจ้าเมาบ่
บ่ไอ้นั่นนะผมบ่ได้เฮ็ดหยังมันเลยนะ
หมอนั่น หมอนั่นเมา
ผมก็แค่ไป จับแยกออกจากแม่มันมันก็เลยเอาค้อนมันสิตีไม้ต้นฟืนสิตี แม่มันน่ะฟาดผมอยู่ตรงนี้
อืม อืมอายุที่ปีหมอนั่น
สามสิบกว่าปี
ผู้ชาย
ลูกติดเมีย
โอ้ติดเมียมันมีลูกมีเมียบ่
ยัง
แล้วเจ้าของล่ะเจ้าของเจ้าซื้อไว้จังไดเนี่ย
บุญมีครับ
บุญมีบ้านอยู่แขวงใด
สวรรณเขต
สวรรณเขต มาอยู่นี่หลายปีแล้ว
โอ้สามสิบกว่าปีแล้วตั้งแต่ตามแม่มาตั้งแต่น้อยนะ
พี่ แม่บ่อยู่แล้ว
แม่บ่อยู่
ไปไสล่ะ
สวรรค์แล้ว
อืม
ตายอยู่ปทุมธานี
เตี่ย ตอนนี้เจ้าอายุจักปี
เกือบห้าสิบแล้วครับ
อืม
หล่อนไปเรื่อยๆที่
นั่นแหละ
อยู่ซ้ำใต้ที่พ่อแม่ก็บ่อยู่
นั่นแหละเจ้าเลยมาอยู่ได้เมียคนนี้
เฮ็ดงานอะไรก็ไปเฮ็ดงานเขาพอได้กิน
จะพกยังมาแน่ในกระเป๋าตังค์เจ้ามีบัตรมีอะไรบ่จะหัว
บ่มี
บ่บ่มีกระเป๋าบ่มีอะไรเลยแต่
บ่มี
เจ้าอยู่จังไดเจ้าอยู่แบบ บ่มีหลักฐานประจำตัวเลยนะ
ครับ
เวลาเจ็บเวลาป่วยเฮ็ดไดไปโรงพยาบาลหรือซื้อยากินเอง
นี่แหละเพิ่งจะไปเจ็บป่วยนี่แหละครับ
อืม ก่อนมาบ่เคยเจ็บป่วยขนาดนี้เลย ก็ยังอยู่ได้เนาะสามสิบกว่าปีเนาะ มันก็ยี
จังได๋สิไปบ้านก็บ่มีทาง
อยู่บ้านล่ะถ้าส่งกลับประเทศลาวไปอยู่ผู้ใด
ครับ
หืม
ก็ต้องตามหาเบิ่งญาติๆแล้วสิมีหยังเหลือบ่
อืมเขาสิจำเจ้าได้บ่ล่ะรู้จักเจ้าบ่ ไปบ้านถือบ่ล่ะเคยไปบ้านบ่ตั้งแต่มา อืม นี่มันเป็นปัญหาไม่รู้ว่ากี่บาทนะ สี่ร้อยถ้วนเลยบ่ สี่ร้อยถ้วนอือแป๊บนึง หนึ่งสองสามสี่ ได้มาแล้ว ใบเสร็จรับเงินที่เราจะจ่ายค่ายาให้ครับ
เจ็ดเลยไปมอบตัวเลยท่านได้ตัดใหม่
มือ เออมือกลับก็สิได้ดี
การที่เขาเข้ามาอยู่ในประเทศไทยแบบผิดกฎหมายแบบนี้นะครับ เมื่อมีเหตุอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นทางด้านกฎหมายหรือการที่จะต้องไปเรียกร้องสิทธิ์อะไรต่างๆ มันทำไม่ได้ เพราะว่าตัวเองก็ไม่รู้จะไปแสดงตนแสดงสิทธิ์ยังไง เอกสารแสดงตัวหรือว่าบัตรประจำตัวหนังสือเดินทางอะไรก็ไม่มีสักอย่าง พูดง่ายๆก็คือเป็นคนเถื่อนนั่นเองนะครับ อยู่ตรงไหนไปยังไงก็เป็นคนที่ไม่มีตัวตนนะครับ สุดท้ายเมื่อมีเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องรับชะตากรรมรอเตรียมการส่งกลับไปยังประเทศสปปลาว
เขาเลย
ไปเริ่ม อืม
เราห้องให้
เริ่ม เริ่มต้นชีวิตไปอยู่ฝั่งลาวคือสิบวชบ่ยากหรอกมั้งเนาะ เออบ่ยากดอกบวชอยู่ฝั่งลาวก็
นั่นแหละปัญหาว่า อาศัยวัด อาศัยวัดพุ่นละเป็นพี่พี่ก็ต้องอาศัยวัดเพราะว่าเฮาบ่มีญาติพี่น้องแล้วเนาะมันความรู้เฮาก็บ่มีผมก็ได้แต่แนะนำว่า เมื่อไปอยู่อย่างนั้นแล้วคงไม่มีญาติพี่น้องรออยู่แล้วนะครับ ทุกคนก็คงจะมีครอบครัวบางคนก็อาจจะล้มหายตายจากไปแล้ว ทางดีที่จะเอาตัวรอดได้ก็คือไปบวชนะครับแค่นั้นแหละเขาก็ร้องไห้ เจ้าอย่าลักลอบข้ามมาอีกเด้อ ถ้ามาก็มาให้แม่นถูกต้องเจ้าจะมี ความหมายมีราคาคนเขายังเกรงใจเจ้านะ ต้องให้ดอกนี่ให้เนาะเจ้านี่น้ำตามอแท้ ไปละ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องอนาคตเขา พูดไปพูดมาก็ร้องเลยครับ ผมนึกว่าเสียง สูดขี้มูก <laughs> นึกว่าเสียงสูดขี้มูกนึกว่าเป็นหวัดหันกลับไปดูเอาน้ำตาเต็มหน้าเลย